สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ไปกราบหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมได้ทราบข้อมูลมาว่าที่วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ซึ่งอยู่ติดกับวัดโบสถ์มีโบราณสถานวัดร้างที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ เพราะอยู่ภายในสถานศึกษา มีชื่อว่าวัดลุ่ม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันครับ
มาจากวัดโบสถ์ครับ ไปไหว้หลวงพ่อเทียนนะ อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีครับ ได้ทราบมาว่าที่วิทยาลัยเทคนิคมีวัดร้างอยู่นะครับ ผมจะลองเข้าไปดูนะ อยู่ติดกันเลยนะครับกับวัดนะ ต้องหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวลองถามรปภ.ดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน จอดตรงนี้นะครับ ผมจอดรถไว้ที่หน้าแผนกวิชาช่างกลโรงงานนะครับ เดินมาด้านหลังเลยครับ มีการก่อสร้างอยู่นะ แต่ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ ตรงนี้มีการก่อสร้างอาคารนะครับ ผมเห็นแล้ว เห็นหลังคาคล้ายๆโบสถ์หรือวิหารแล้วนะครับ ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเดินไปครับ ที่จริงแล้วขับรถเข้ามาจอดด้านในได้เลยนะครับ พอดีผมไม่รู้จักไง ผมก็เลยจอดรถไว้แล้วก็ลองเดินหาดูครับ แต่เห็นหลังคาแล้วแหละ อาคารเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะ อ๋อ ตรงนี้ครับ นี่ เจอแล้ว มีสร้างพระไว้ด้วยนะฮะ
เมื่อก่อนมันชื่อวัดลุ่ม
วัดลุ่ม แล้วมีพระเครื่องด้วยเหรอฮะ
เมื่อก่อนมีเป็นติดผนังอะ
นี่ครับมีการบูรณะใหม่นะ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ วัดลุ่มนะฮะ อ๋อ ช่อฟ้าหล่นลงมาครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ วัดร้างนะอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีครับ ถ้าเกิดว่าผ่านมาทางนี้นะมาไหว้เซียนแปะโรงสี มาไหว้หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับ ตรงนี้มีอีกจุดหนึ่งนะมีวัดร้างครับ เห็นว่ามีเจดีย์ด้วยนะเดี๋ยวไปดูทีหลังครับ อ๋อเขาทำระดับน้ำไว้ให้ดูนะปี54เนี่ยน้ำท่วมถึง เนี้ย1 เมตรอะประมาณเมตรหนึ่ง จากพื้นนะครับ โอ้ท่วมสูงมากนะปี54เนี่ยสุดๆแล้ว ผมก็เคยอยู่ในเหตุการณ์นะครับเพราะว่าผมทำงานที่อยุธยา
เมื่อผมเข้าไปภายในโบสถ์พบว่าภายในจัดสถานที่ไว้สะอาดตา ประดับแสงไฟส่องสว่างสวยงาม ประดิษฐานพระประธานและพระลำดับอีก2 องค์ มีลักษณะพระพักตร์คล้ายทั้งแบบมอญและอยุธยาผสมผสานกัน คงจะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่วัดแห่งนี้ แล้วมาบูรณะให้มีเค้าโครงเดิมตามที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน
หลังจากที่ผมออกมาจากโบสถ์แล้วนะครับ เดินมานะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าตึก อาคารวิชาคหกรรมนะครับ แผนกวิชาอาหารและโภชนาการนะ นี่ครับ จะมีเจดีย์อยู่นะครับ เป็นเจดีย์ แบบมอญครับ ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
วัดลุ่มแห่งนี้ไม่ปรากฏบันทึกประวัติการสร้างแน่ชัด เพียงแต่เล่าต่อกันมาว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา เมื่อเดินเข้ามาเห็นเจดีย์องค์นี้ จึงเป็นที่แน่ชัดว่าน่าจะเป็นวัดที่สร้างโดยกลุ่มคนชาวมอญในอดีต แต่ไม่มีข้อมูลว่าสร้างอยู่ในยุคสมัยใดกันแน่ เพราะการอพยพของชาวมอญมาในพื้นที่ปทุมธานีแห่งนี้ มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ครับ
โอเคครับวันนี้ก็พามาเที่ยวนะวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับที่ หลายคนก็ไม่เคยรู้อ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะ มันอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคครับ มีเจดีย์ด้วยไหมฮะเนี่ยเจดีย์มอญนะ ก็น่าจะเป็นวัดมอญนะครับ ดูแปลกตาดีนะครับ สวยงามด้วยเขาจัดไฟสวยนะด้านในเขา ติดไฟติดอะไรดูสวยงามนะในโบสถ์อ่ะ ถ้าเกิดยังไงมาก็ลองขออนุญาตเข้าไปดูได้นะครับ สวยงามดีฮะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ขอแนะนำครับ วัดลุ่มนะ วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีครับ